อีสานบ้านเฮาหาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ มาส่องเบิ่งสาเบิ่งหยังเบิ่งลอบเบิ่งหยัง ปกไว้ครับหาใส่ไว้นำคลองรถคลองหยังได้ยามนี่ กลางงานหน้าเลยเนาะจัดเลย นะครับ นี่เลยครับ สามลาย ครับ ใส่ไว้จังซี่เด้พี่น้องสาจังซี่ หากินน้ำปากสามันต่อไป มันสิไปสายมันบ่มาสาเนาะ เบิ่งครับ หลังนี้โอ้หลังนี้มีแต่ปลาเข็ง กับเชอรี่ครับ เชอรี่ไง กับเข็ง วิถีชีวิตชาวอีสาน หากินหาอยากฮอดหลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็โอ้มื้อนี้ <laughs> มีแต่เชอรี่แท้ โอ้ หลังนี้อีก หลังนี้บ่มีหยังเลย ให้เบิ่ง หลังนี้เคยถือเลยหลังจริง หลังตัวเต็งตัวจริงนะครับ แอบฟังสาไปเสียงเต้นเลยพี่น้อง เต้นปึ้ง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 เลย เลย หลังนี้ครับได้การเลยพี่น้อง นั่น <laughs> เป็นไงครับ น้ำบ่ทันลงสาบ่ทันได้สาง่ายเลย ใส่หลอดกินก่อนครับพี่น้อง ปลาดุก โอ้หมานคือเก่าครับใส่ไว้จังซี่ก็ได้ ตามครับติดตาม ตอบครับ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ หายามรอบครับยาม มาหลายหลังครับ รายใด ก็ได้มาแหน่เด้พี่น้องครับ <laughs> สมควรแล้วครับหากินน้ำนี่ยามนี่ น้ำลงสาน้ำเข้าสาน้ำหยังเดาเขาก็นี่นะครับ ใส่ไว้น้ำปากสาแล้วนี่น้ำก็ยัง หลายอยู่น้ำก็ได้ เครื่องสาสาอยู่ทางดัน ติดตามกับพี่น้องครับ สิมานทำไดครับ หลังนี่มาย่ามใด เคยดังเคยมัน จุเตียเลยครับว่าอันปากสาเทียเลยบ่ค่อยถือครับ แต่ว่าหลังนี้ นะติดตามมันครับพี่น้องครับ เฟี้ยงคุ้มไว้นะห้อยรถเกี่ยวไหม น้ำเพียงเครื่องแข็งไปเลย รุ่นเบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นยางหมดตัวนี้กดตาดกดตาด เต้นดึงดึง นั่น ยังสั่นตัว มีแต่คอล้วนเลยครับ ปลาช่อนครับ ปลาคอล้วนๆเลย ปลาปากสา มันบ่ได้มายามตั้งสองมื้อแล้ว มันถืกแดดนะ ปลาเหย้าตัวนี้ โอ้ นี่ <coughs> หมานอยู่คือเก่าแหละครับ <coughs> ได้การ ได้การ พี่น้องเอ้ย ครับ <coughs> ติดตามครับ วิถีชีวิตชาวอีสานยามเช้าหมอก ครับ ทุ่งกุลาฮ้องไห้ ทางเมืองร้อยเอ็ดพี้ละครับ โอ้ ได้ป่นได้แกงได้หยังครับ หากินตามสาตาม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ กดไลค์กดติดตามครับ ให้กำลังใจ นักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับ สิได้นำมาอัปเดตครับจักหน่อย ก็ได้ถึงฤดูกาลหางหนูไล่หนูครับ ทางลำเสียวใหญ่ก็สิได้ลงไปแล้วครับ เบิ่งปลาตะเพียนใหญ่ น้ำเสียวเริ่มสิเซาไหล ฝากติดตามนะครับพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ ตรวจสอบรายได้ครับ ยามมาแล้ว เฮ็ดลัวเอาไว้ โอ้ ทั้งหอยเชอรี่ หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสาน หากินนำปากสาปากหยังนี่นะครับ โอ้ ปลาค่อเลยครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ครับ ช่วงนี้ปลาดุกมันสิบ่ค่อยมีนะครับ มันสิมีแต่ปลาค่อแบบนี้แหละ โอ้ ปลาดุกมันลงไปในสาแล้วครับ บ่อนยุ่มยามยุ่มยามอยู่ ซ้ำหนอนจ่อหีแว่ นี่ปลาค่อนี่กำลังบืนครับ เริ่มบืน เริ่มข้ามคูข้ามคลอง เกี่ยวรถจังมา สังเกตได้ครับ มันเป็นปลาค่อแนวนี้แหละครับ ถ้าอยากหากิน อันนี้แบบหอยเชอรี่ก็สะสมมามื้อละสามละสี่ครับ ก็สิได้ไปเฮ็ดลาบ ติดตามนะครับพี่น้อง ติดตามครับ
ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดติดตามนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ